นี่เดี๋ยวนี้ติดกิ๊บดำเลยเหรอ
ดีอ่ะ ใช่ผมมันยาว
เพราะว่าผมยาวเลยโอ้โห
ผมมันยาวเพราะพี่เพราะพี่ใช้ไลโอ
โอ้ย
พี่ใช้ไลโอผมมันเลยยาวเร็ว
จริงเหรอ
จริงน้องจ๋าลองไปใช้ดูดิ
เอาดิเอาดิเอามา
คือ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 ผมน้องจ๋าร่วงป่ะ
ร่วง
ถ้าร่วงนะหยุดใช้ยี่ห้ออื่นๆเลยนะแล้วลองเอาไอ้ไลโอของพี่เนี่ยไปใช้
เออ
พี่ให้ไม่เกินเจ็ดวัน ลองดูพี่ท้าเลยว่าดูดิมันจะร่วงอีกไหม
เออมี
จริงๆคือคือพี่อยากให้เห็นเลยอ่ะแล้วผมมันแล้วพอฉีดไอ้เซรั่มเนี่ยนะ
อ่า
ผมมันจะขึ้นเร็วมากของพี่อ่ะ
โอเค
ลำบากตรงไหนรู้ป่ะคือพี่อ่ะเป็นคนที่ผมหงอกมาก่อนแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอพี่ทำสีผมอะน้องจ๋า
อ่า
พอพี่ไปใช้อะไรโอ้ธรรมดาพี่เดือนเดือนกว่าสองเดือนอะไรเงี้ยถึงทำแต่เนี้ยสองอาทิตย์แม่งคือผมมันจะยาวขึ้นมาให้เห็นเลยว่า
นึกออกนึกออกแล้วมันก็จะงอก
เป็นหงอกเออคือมันยาวเร็วไง
<laughs> เข้าใจ
มันไปกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
น้องจ๋าลองใช้ดูดิจะเห็นเลยว่าผมผมไม่ร่วงจริงๆยาวนี่แป๊บเดียวนี่เพิ่งตัดเองนะยาวแล้ว
ได้ได้ได้ แต่ผมพี่ยาวจริงอะไรจริงอีก ครึ่งปีหลังไว้บ๊อบแล้วเนาะ
อยากไว้มาก
พี่ไว้
อยากใส่มงกุฎด้วย กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอ กำเนิดผม